ยามเลิกงาม
เรื่องไอ้ตี
เลิกงามยามดี
ยินดีกับบ่าวสาวนะคะ
เออ ดีบ่ดีก็บอกสอนเอาบานเนี่ยอ่ะ
ครับคอมเมนต์ของบ้านนี่แหละครับ ซอยกันครับ
อาชีพ
เอาทำพิธีสู่ขวัญตะบานนี่
เออ เอา เอา พิธีสู่ขวัญ
เอายกสองขาหน้าขึ้น
โอ๊ย
ยกสองขาหน้าที่ไหนบ่แม่นมา
ฮะ
เฮ้ย
คนละอยางคนละอยางพ่อคนละอยาง
ยกสองขาหน้าอันมือนี่ล่ะเอิ้นสอง
โอ้มือ
เอา
ขาหน้า
นี่ติโอ้เอามือกับ
ว่า
โอ้ยว่าบ่มวนเว้ย
มือ
ม่วนอยู่พร้อมว่าอยู่เฮ็ดจั่งใด
บ่
เนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะ
บ่แม่
เอา
โอ
ระหะโตสั
คือ
๊ย
มไผว่ามัน
ให้พ่อว่า
เออก็นั่งมาให้เนาะ
ก็เป็นหมอพามว่า
ข้างไม่ยิ่งมันขืนไว้โนดเด้
มันบ่ พ่อล่ะผู้พาว่า
อ่า อาสักเคกันสาวเคกาเมจะลูเปติวาจิกาลตเตจันตาลิเคมิมาเนม
อ่า
ทีเปรันเทจะคาเมตรุมนากหาเนเกหาปตุมิเกเตภมมาจยันตุเทวาสรวสรังสาธุเวสนันตุพุทธมัสสวนกโลยมันตาธรรมัสสวนกโล
สูบเอาโลดจะเบ้าก็ได้
ขอบคุณทุกคนนะครับที่โอนเข้ามาครับขอบคุณหลายๆครับ
ธรรมัสสวนกโลธรรมตันตาสาธุสาธุเอาเด้อ
ขอบคุณท่านเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับที่โอนเข้ามาครับขอบคุณหลายๆครับ
ขาเทวดาเจ้าที่เจ้าทาน เออมันนี่
อีหลี
ลูกหลานเพิ่นนี่แต่งงานกันอ่าระวัง
ตอนนี้ 4,200 คนแล้วครับ
คนเบิ่งคนเบิ่งหลาย
อ่าท่านจันมหา
เนี่ย
ตอนนี้ 4,200 คนแล้วครับ
มหามหานัท อัน
อวยพรครับ
น้อยน้อยซอยยังก่อน
อีหลีเด้นี่ความจริงเด้บ่แม่นบ่แม่นเฮ็ดเล่น
อีหลีครับนี่อีหลีนะครับเด้อแกงอีหลีครับ
น้อยซอยยัง
มื้อนี้แต่งกันอีหลี
นี่ยังแค่ตะลุบ
แคนตาลูป
ว่ามันเป็นแต่กินแซ่บแท้
เอ้ยเศร้าเศร้าเศร้ามักไปสิสู้เองน่าลาให้
น้อยซอยแค่ตะลุก
เออ
อาสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวาสีสีสิทธิภพร
เออ เออ ว่าไป
อมรรัตนโกสินทร์เออสาธุสาธุอาต่อไปนี้เป็นผัวแก้วเมียทิพย์เป็นผัวหยิบเมียแซว
อุ้ยสุดยอดครับขอบคุณหลายๆครับ
ผัวตำแก้วแห่เมียหยิบใส่ตา
โอ้แต่แสบแท้
เอาแล้วเราได้ลูกวันนี้ มามาเด้อขวัญเออเอิ้นขวัญ
มา
มาเด้อขวัญเอ้ย
ห้องน้ำกันครับซอยกันครับ
อ่าอ่าอ่าบานนี้ผูกข้อต่อแขนกันตัวบานนี่
เออ
ผูกข้อต่อแขนกัน
เอาเอา
โอ้อีหลีนะครับนี่ครับอีหลี
เอาอัน
เออ
หมอหมอทำทั้งทั้งเจ้าสาวบ่บ่
ครับนี่
อย่าว่าหมอทำแม่แม่เจ้าสาวแม่เจ้าสาว
บ่สูบ่ว่าบ่โอ้อันแม่ทำแม่ทำเออแม่เจ้าสาว
โอ้ย สู้ซ้ำนี่ละพ่อ
เออ
เออเอา
ปวดขา
ซ้ำนี่ละ
ผูกแขน ผูกแขน
อันเวท
เอาผูกแขน
เวลามันเฝ้า
เวลามันฝ่า
ผู้แขนเด้อ
เวลาเพราะ
แม่นอยู่
พี่น้องบัดนี้
ว่าเราสิได้อั่นไป
พอหมอลำมันก็อยากแสดง
เอาผูกแขนผูกแขน
เออ
ครับผู้แข่งครับ
แต่ทางเจ้าสาวก็สิผูกเจ้าบ่าว
ขอบคุณสำหรับอันที่
นี่
ก่อน
ผู้ที่โอนมาซอยเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆแท่นเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ
หมอลำจะมาไปจุดพลุแล้วบานนี่
ให้ขวดนี้ให้ขวด
เอาผูกแล้วบานนี่
ไอ้ไอ้ให้มันถือให้ข้อยแหน่
นี้ขวดเขาเด้ ออยู่ดี
อันจู
ถืออัน
มีแห้ง
ดพลุเด้ออย่าไปเผาซุ่มเขาเด้อ
ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเด้อ
เขา
เออ
โอ้ยมาเป็นตา
แต่งงานได้มื้อนี่
เออ
ครับหลาย
อยู่ดีมีแห้ง
อีหลีครับพ่อแหลม
ช่องเลยวะ
หักกันอีหลี
นะครับสุดยอดอีหลีพ่อแหลม
หัก
หลาย
ฮะ
กัน
ช่องเลยวะ
พระเจ้าว่าพ่อแหลมสุดยอดครับ สวดนั่น
เอา
บ่
ครับ มาเด้อขวัญเอ้ยเซลซาอยู่
เอ
มื้อนี้เฮาเฮาบ่มี
อสาธุสาธุอ้าว
เอา
แขนอีหลีเด้บ่
คือ
เอาอยู่ดี
แม่นเฮ็ดเล่นเด้
เรื่อง
มีแห้ง
ม
จริงครับนี่
อันนี้
าผู้ใดล่ะนี่
คือคือพ่อแม่
ของพี่ละไม
ของพี่ละไม่มาเด้อ
พ่อแม่เจ้าสาวไม่สามารถมาได้เพราะว่า
แล้วก็ ของเพื่อนมิตรเดี๋ยวสิเอา
แม่น
เฮาอยู่สาวน้อย
มาให้จักหน่อย
ของเพื่อนมิตรก็ได้
มันอยู่กรุงศรี
ไม่ยังนะบัน
เขาก็ต้องหักกัน
เออ
ก็เลยบ่
แท่งกันเนาะ
อยู่ดีมีแห้งเด้อทั้งสองบาดนี้
บ่ให้ผู้เฒ่ามา
ผู้ใด
แล้วก็ให้
อยู่
ฮะ
พ่อแหลม
ไป
เป็น
แม่น
กันโด
ผู้เฒ่าผู้แก่แทนให้
เอาอะไรออก
นๆ
นะครับ ก็คือมันเป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่อง
กุละมีลูกมีหลานเต็มเมืองให้เวลาสอง
ขี่ข้านเว้าเถอะเนาะนอนลูกเต็มบ้านร้านเต็มเมือง
โอ้ เอาทั้งผุนผูกทั้งผุนบ่นี่
เออผูกผูกตัว
โอ้ยเนาะ
ห้ามข่อยแขกไม่ยิ่งข่อยกับผูกมาใส่
เดี๋ยวเด้อเอาไปผูกทั้งผุนก่อนให้ยายไปผูกทั้งผุนก่อน โอ้
อยู่ดีไม่แห้ง
อะ
ปัญญามแต่งงานเอื่นตูปัญญามมันนอนบ่เอื่นตูจักเทีย
เขามาอยู่นี่สองเดือนมันก็บ่ปากบ่ติงเนาะ
แม่เจ้าสาวครับ
อ่ะอยู่ดีไม่แห้ง
อันว่างก็บอกแม่เด้อแค่นตะลุกให้แม่สิสุบแทน
หักแห้งกันเด้อ
ขอบคุณทุกความอวยพรครับ 4,300 คนขอบคุณหลายๆครับ
อ้าวเปิด
มาล็อกไว้อยู่ล็อกไว้
ขอบคุณทุกความอวยพรเด้อ
อ่ะโอเค เขาเปิดเพลงอีกแล้ว
นะครับเอามาผูกมาผูก
มาผูกเด้อ มาผูกเด้อ
แล้วก็ขอบคุณผู้ที่โอนเข้ามาซอยเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับเนาะ
มาผูกนี่ก็จับเข่าหอนี่แล้วมาผูกได้หนึ่ง
ใส่ห้องหอแม่ใส่ห้องป้านห้องหอยังไม่เป็น
พุ่น
อ๋อเดี๋ยวนี้กำลังผูกแขนบ่าวแขนสาวพี่น้อง
ผง
ผูกแขนอยู่จ้า มาผูกแขนเด้อ
มาผูกแขนเด้ออ้ายอ้ายมามามา
ผูกแขนเด้อผูกแขนเด้อพี่น้องเด้อ เอาญาติภายซ้ายภายยิ่งเด้อ
ใส่ละนี่
อืม
เอาผูกภายซ้ายก่อน
โอ้ไอเข็ม
อันนี้ก็เป็นอาจารย์นักดนตรี
ไปแม่ไปผูกแขนแม่ไปผูกแขนน้องนุ่งแม่ไปไปเจ้า
เออ เอาเอาผูกแขนผูกแขน
ผู้หลักผู้ใหญ่
มา
ผูกเท่าใดก็ว่ากันไป
เออ
เนาะ
จ้าให้น้องได้ไปต่อทุนต่อฮอนไป
เอา
แมนเพื่อที่เพื่อที่ไปขายลูกศอกลูกชิ้นเด้เฮ็ดจังได
พระเจ้าก็อวยพรมาหลายเด้อทุกคนเลยยินดีน้ำดีน้ำเด้อ
เอา
อันนี้แม่ไฟยิ่ง
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเจ้า FC นั่น
ใส่ละพ่อ
อันนี้เฮาพี่น้องครับ
พ่อไฟชายอยู่ใส่ละ
เฮาบ่ได้เฮ็ดเล่นนะครับเฮาเฮ็ดอีหลีนะครับนี่
เอาอีหลีเดหลีบ่
ผู้
เออ
อีหลีครับ
ได้บ่
ลางคนสิว่าเฮ็ดเล่นมันบ่แม่นนะครับเพิ่นอยู่นำกัน
อีหลี
กำลังผูกแขนกำลังผูกแขน
อีหลี อืม
เขาบริเวณนะครับนี่
เอา
อืม
ขอหักแม่พ่อนขอหักแม่
พุ่น อันกมลชัยก็ขอให้ได้ขึ้นไปจักร้อย
นี่เด้พ่อ พ่อ
ป๊าดนี่ครับพระเอกเขมครับ
เท่าพันเท่าเด้
ป้าพ่อ
อ
โอ้
แม่งอีกอะ
ผู้ ผู้แม่ดองน้ำเนี่ย
โอ้
เอา
ตายตายตายโอ้นี่
ขอบคุณทุกกำลังใจ
แน่นอน
นี่นี่
โอ
นี้ครับ
โอ้
้ ป้าโ
น้องน้อง
อีหลีนะครับนี่ผมไม่เรื่องเรียนครับ
ต ผูกเอาอีหลีติเนี่ย
ไป
เนาะผูกให้
อันนี้เข็ม
ป้า
น้อง
กับไม้ส้น
อำนาจกำลังซ่อมอยู่ เขาเฮ็ดกันอีหลีเฮ็ดเสร็จมา
ผูกให้น้องให้นุ่งได้ไปต่อทุนต่อหอน
เออโอ้ที่ละน้องที่ละน้อง
เจ้าอย่าว่ารู้
สี่พันห้าร้อยคนแล้วนะ
จมูกกัน
ตอนนี้สี่พันห้าร้อยคนเป็นพยานนะครับตอนนี้
ของก็บ่ได้มีปานใดดอก
อ่า
แต่ว่าก็
น้ำใจเนาะน้ำใจเนาะ
ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งของ
แมนแมน แมนครับอ้ายแมน
ทางหนึง
ครั้งหนึ่งของชีวิตน้องนุ่ง
แมน
ดีแล้วดีแล้ว
สมอก็ได้มาร่วมงานพิธีมงคล
เฮาก็บ่ได้ผูกกันคู่มือ
แมน
แมน
สมรส
ครับแมน
เออดีแล้ว
แม่นก็บ่
ของ
ดีแล้ว
แม่นว่าสิอวดร่ำอวดรวยอิหยัง
น้องแคนตาลูปกับมหารัฐ
แมนครับเข้าใจ
ดอกเจ้าของก็บ่ได้มีปานนั้นดอก
อันผมยาวๆนี่ก็ที่ผูกแตะฝ่ายนะคือเดี๋ยว
เอาผูกน้ำกันหากินน้ำกันตัว
พอแล้ว
เออ
เออ
ผูกน้ำกัน
แต่ว่า
เอาผูกเจ้าสาวก่อนเด้อ
เออเอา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 
ก็เป็นหุ้นเป็นฮ้อน
แต่ว่าส่งขาดหมดแล้ว
หักกันเพียงกันเด้อล่ะเอ
ฮะ
ส่งขาดหมดแล้ว
เป็นหยังจะวางสั้น
้ย มันดีใจน้ำหลาย
ตอด
ไอ้เบิ่งคลิปไอ้ก็ยิ้มไปนำอยู่มีความ
ทอด
นั่น
สุข
เขินเนาะเขินเนาะ
ทอดกินทอดทอด
แม่นมีความสุขไปนำแหม
ทอดทอดเขียงทอดหาเขียง
พี่เขียนน่ารักพี่เขียนน่ารักแต่บ่าวสาวน่ารักดีใจกันเด้อครับผม
โอ้พี่น้องเอ้ยอันนี้ให้
หักแพงกัน
ให้มันให้แกนกันเลยล่ะเอ้ย
หักแพงกันเด้อหักแพงกันเด้อ
แทงกันเด้ออย่าถิ่มอย่าปากันเด้อแตงให้แล้ว
เออ
ว่าสี่พันหกร้อยคนเป็นพยานในตอนนี้
ลูกสิเอาผู้หญิงผู้ชายก่อนเนาะลูกนี่เนาะ
ยายนัดอย่าให้เด้อยายนัดเจ้า
เอาไปหามาละ
ดีใจหลายจนสิให้ละพอ
เอาผู้หนึงแม่นึง
เจ้าภาพ
มันที่หายดีนะครับ
ดีใจนำดีใจนำเด้อหักกัน
ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
อืม
แพงกันเด้อมาหานัดเอ้ย
ไอ้ดีใจน้ำหลวงน้ำเต้า
เป็นยังซึ่งอะไร
ทางนี้
เออเออเข็มกับม่อนไส้
ทีเนี้ย
ดีใจน้ำหลวงน้ำเต้าเขา
กำลังผูกแขน
อืม
แม่เมารถมาเองสิมื้อนี่
โอ้ดีจัง
ให้ก็ได้ให้แล้วบัดนี้
รถรถบัสสี่ขั้น
เอา
จักสิว่าจังไหนล่ะมัน
ผล
พี่เขียนสุดยอด
ดีใจนำโอ้ย
ตีรถบัสจอดอยู่พุ่นติ
เลย พี่เขียนสุดยอดเลยว่าสั่น
บัสสี่ขั้น
ให้หาจะแตก
มันดีใจนำมัน
สุดยอด
ดิ
ตื้นตันนำแหม
สุดยอด
เอาดีใจน้ำหลวงน้ำเต้า
มันแบบ แต่เบิ่งเบิ่งคลิปแบบการใช้ก็ยิ้ม
โอ้ย เนาะ
พี่พิมพ์ผูกไปแล้ว
เปื่อย
อืม
นอนน้ำเหล่าพันหนึ่งเด้อพันหนักเป็นบ่
เขาสิบ่ได้ไปใส่เขาสิอยู่น้ำ
พี่พิมพ์ผูกไปแล้ว
แล้วก็
กัน
ของพี่ของพี่ฝนเด้อผูกให้แล้ว
เจ้าก็สิให้เฮ็ดหยังอา
งานพี่ฝนนะครับเนาะขอบคุณพี่ฝนที่
ฝนให้แล้ว
ฮะ
พิมพ์กับปลูกมาแล้วครับก็ผูกมาแล้วพี่เอาดีกับเขา
เจ้าสิให้เฮ็ดหยังก็ดี
ว่าไอ้จัง
มาแล้วครับขอบคุณ
อกดีใจ
ได
หลายๆครับ
น้ำลูก
บัดนี้กับ
แล้วก็ผู้โอนมาหลายๆก็ขอบคุณหลายๆครับ
ตั้งแต่แม่มันกับมาตั้งแต่มีผัวอยู่แหม่
เอาผู้ใดสิผูกบัดนี้เขา
อืม
อ่าผู้ใดสิผูกเข้ามาเด้อ
ผูกบัด
ตอน
ผัวนั่นไปป่าอยู่
โอ้ยท่านประธานท่านประธานเดินผูกท่านประธานกินข้าวอยู่
พูดแล้ว
ท่านประธานกินข้าวอยู่
เอา
โอ้แต่มาครับ
ปาอำนาจผูกไปเนาะ
ยังยังยัง
กินข้าวอยู่กินข้าวอยู่กินข้าวอยู่
ยังกินข้าวให้แขกเพิ่นกินข้าวเพิ่นมาแตะไกล
สุดยอดเลยสุดยอดเลยพี่เขียนสุดยอด
เป็นไงจะมามากินแต่สองโมงเช้าพวก
สู้ๆมหานาถที่ให้มา
เรากิน
หากเอาแต่แล้ว
เรา เรากินบ่แซ่บเราค่าแย่ดังอยู่
หมอพามก็สู้แขนไปแล้วพี่น้องหมอพามแขน
มันบอก นี่บ่ต้องให้ดอกให้ปลื้มใจดีใจน้ำ
ปลื้มใจบ่ได้ปลื้มบ่
แม่ลาโอ้ยให้ฮักกันมันเกลียนกันเด้อเซียวนัดเซียว
เออ
ไม่นั่งตองอู
ข่อยเด้อนี่
เอาเสี่ยว
เออเชี่ยวกัน
เออ
เดียวไม่นั่งตองอูนี่เนาะ
อ่ะ
อ๋อ
ให้อยู่ดีมีแฮงเสาลงหลุมแล้วก็เอิ้นข่อยน้ำ
อย่ามาเป่ามาหยังเนาะเพิ่นโอ้ยเพิ่นมากก็ดีใจเลย เหมือนเหมือนกับว่าจิ้มจิ้มก้อยๆ
ต่อไปก็สิเป็นอัน
เพิ่นนี่เป็น
งานแต่งตองอูตัวบัด
ใจเลย
ฮะ
โอ
เออ
งานแต่งตอง้อู
ย ข่อยหาข่อยหาเงินก่อนช่วงนี้เงินหายาก
แต่งกู แต่งกับตะไคร้ติ แต่งกับไผเอา
บอกแม่ปุกลูกอย่าให้มีน้ำตาเด้องานแต่ง
เออ งานแมันอยู่แมันอยู่จะโศกจะโศก
บอกแม่ปุกลูกมาซะ
แม่ลูก
ว่าได้อันอันนี้มันตื่นตัน
ลูก
ตื่นตันเนาะตื่นตันดัง
ดัง
ลูกออกมามันสิตาเปียก
ตอนนี้สี่พันแปดร้อยคนแล้วครับ
ป๊าด
สี่ห้าพันแล้วครับ
ครับแต่ว่า
ลูกออกมาสิตาเปียก
เขาดีใจนำบ่เพิ่นดี
ดีใจน้ำไหลไอายการ
โอ้ สุดยอด สุดยอด
คือเฮาเนี่ยเฮาก็ปิมเนาะเขาถ่ายไปน้ำ
บอดบอกแล้วบอดบอก
แม่นๆๆ
ปิมเนาะ
อ่าผูกแขนผูก
แล้ว
บอสบอกไปเบิดแล้ว
แขน
อืม
ใครจะมีอวยพรมาทั้งนั้นเลย
ผูกแขนผูกแขน
อืม เอาๆขอให้มีความสุขหลายๆ
ผูกแขนผูกแขนสาวมาเนี่ยผูกแขนโอ้เอาผูกน้ำกันนี่แหละ
เอา บอกบอกเพิ่นไว้ก่อนนะดอกบางคนก็สิว่าเอาบอดคือบ่มานะ
ผู้หลักผู้ใหญ่นี่ล่ะเจ้าของอัน
อืม
อันนี้เพื่อนเนี่ย
ติดธุระ
เขาเจ้าว่าให้ได้กลับมาหลายๆด้วยไอ้เข็มเขา
เออ
บอดข้าธุระ
เจ้าว่าเขาเจ้าว่าให้ได้กลับมาหลายๆ
ต่อไป
โอ้เดี๋ยวทาประท่านนี่จะเข้า
บอดข้าธุระแล้ว
ประธานประธาน นี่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 
ฮะ
เดี๋ยว
กินเขาวได้ยิ้มกินเขาวยิ้ม
ตอนนี้สี่พันเก้าร้อยคนแล้วตอนนี้
ปาดปลุกลุกปลุกลุก
มาหา มาหา
เคยไล่ปะนี่ว่าไทยสดสดนี่
มาหา
สามร้อย
สี่ห้าพันแล้ว
แต่ว่าติดเพลงว่ะ
มาหา
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เนาะเสียดายเนาะ
ติดบ่ติด
บ่เป็นหยังเดี๋ยวแก้ไขได้แต่ว่าบ่แม่นได้อพี่น้องหัวหน้ามาที่หลังแล้วกินเขาวหัวหน้าอิ่มนี่
แก้ไขได้ลบได้
ประธานมาซาข้าติดงานเปิด
บ่แม่นท่านอิ่มทำนี่ได้นี่
เปิดงานบ่อนอยู่เปิดงานบ่อนอยู่
แต่ว่าเจ้าสาวต้องนั่งถาก่อนนั่งถาก่อน
นางขาก่อน
นั่งถาก่อน
เอาเปล่าได้เลยนี่ห้องหอหอดจังเลยเนี่ย
โอ้โอ้เอามามา
ห้องหอหอนแล้ว
เขาเจ้าว่าไอ้เข็มสุดยอดด้วยไอ้เข็ม
โอ้ย เอามา
เอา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 
ไปยิงลงมือลูกประธาน
ประธานมาแล้วประธานมาแล้วโอ้ยเนาะ
เจ้าสัวไง
เจ้าสัวใหญ่มาแล้ว
มาเพิ่นบ่บัดนี้
เรื่องจริงนี่เรื่องจริงครับ
ผูกผูกเอาจังไดแบบ
เจ้าสัวมาหาพันคนเลยนะ
ฮะ
ป๋าหาพันเลยนะ
ป้าถูกหาพันเลยน่ะ
บอกคนมาหาหาพัน
โอ้หาพัน
โอ้ติ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบีบบังคับกันปานนั้น
ว่าอีกสี่พันหาเราสิโอนเข้าบัญชีให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสิเลยพี่น้อง
เออ
ทุกอย่างนี่คือเรื่องจริงนะครับแต่ว่าบัดนี้ดราม่ายังบ่ลง
อ่า
บ่บ่
ป่าเด้อ
เออ
เพราะว่ายัง
เบิ่งเพิ่นฮู้
ลูกหลานเขาหักกันอีหลีจ้าอันนี้คือลูกน้อง
แม่น
ลูกน้องป๋าเนาะ
แม่นครับ
โดยตรงเด้
โดยตรง
โดยตรงโดยตรงโดยตรง
คือ LED เด้
โอ้ยมึงเฮียนหอแม่ว่ามันมัดกัน
สุผู้สุคน
ว่ามัน
ตามหน้าสุดยอดตามหน้าเยี่ยมเลย
หักกันดอกบ่บ่บ่ได้นัก
อะ
ผูกแขน
ผูกแล้วเนาะผูก
แขนไหนไปไหนอะน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่แม่นว่า
เอาให้
ได้เงินผูกแขนแล้วมืออื่นเยอะเลิกกันบ่ได้เด้
บ่ได้บ่ได้ได้หาพันคนเลยตอนนี้
ยาเด้ยาเด้
ผูก แขนนั่นให้เท่าให้แกเบิ่งน้ำเนี่ย
แต่มื้อนั้นก็มามัน
อืม
มาอยู่เด้จ้า
มามาก็มา
เรา
แต่งก็มา
ว่ามันดิ
ป๋า
บ่เลี้ยงไง
นี่แต่เขาเจ้าอวยพรสุดยอดได้นี่ป๋าสุดยอดบ่มีบ่มีครับว่าบ่มี
นี่ก็ส่งเท่าสบู่ใส่แว่นตาไหม
หายากเด้อแต่ละคนเขาก็อยู่นำกันซื่อๆดอกเนาะ
เอาน้อง
แม่น
ลูกไผ่กันตัว
เอาลูกไผ่ก้อนเอาลูกไผ่ก้อนเออ
ลูกน้องไพ่นั่นผูกแขนหารสามกับแม่ดอง
ฟังก่อนฟังก่อนอยู่ดีมีแห้ง
อืม
ซอยทุนชีวิตครูมันบ่คือ
อืม
เออฟังบัน
อิหยังฮักกัน
เราสอน
แพงกัน
เบิดได้นี่เราบ่ได้สอนแต่สองผัว
ผัวเมียนี่กู
สุขทุกข์
ได้ว่ามีแต่ข่อยและเจ้าของเศร้า
เข้าใจบ่
เป้าก็จะสิมี
ทุกอย่างทุกทุกสร้างทุกสิ่งทุกอย่างก็สิว่าโอ้ยก็สิว่าให้ให้หยังก็ให้มีลูกความบ้านให้หลานของเมืองมันแม่นแต่ว่าบัดนี้ให้ฮักให้แพงกัน
เออ
เป็นผัวแก้วเมีย
ทุกอย่างแม่นครับ
แซว
เออฮักกันอันนี้อัน
ตำแก้ว
ผู้ผู้ผู้ไอ้ไผ่เด้
อ่า
ที่ว่าหลานไผ่ให้ลูกไผ่ว่า
น้องไผ่
ลูกไผ่ซะ
ลูกน้องไผ่
บ่นี่
อืมเอาลูกเจ้าของ
ลูกน้องไผ่ก็มีดิโอ้ย
เอาอันนี้ลูกน้องเด้
คนดูห้า
หาพันนะ
เออเอา
เนี่ยบ่มีไปยกจอไก่ลูกไผ่ไปยกซอย
ไอ้ทุน
เป็น
เออ
ไฟเสพเงินอันนี้คือไปจุด
อยู่นำกัน
ได้บาทนี่เด้อ
ไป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 
นักให้อิหยังก็พ่อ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 แหลมเขาว่า
พอแล้ว
พ่อแหลม
พอแล้ว
ผู้เฒ่าว่าหยังก็นักให้ทุนนักให้แบก
เออหนักฟ้ากันหาบ
เออ
หยาบซอยกันดึง
หยาบฟ้ากันดึง
เออ
ดึงบ่ได้กับปล่อยแม่ม
เออ
คันแม่นคันแม่นคู่ผัวตัวเมียที่ว่าเป็นผัวยาแม่ยิ่งกันว่ามีลูกมีนั่นเนาะจะว่าอันนี้ก็ฮักกันที่เขาล่ะ
หักกันคือเก่าบ่มีแนวเลี้ยงสิพาไปซื้อแมวดอก
บ่มีหยังเสียหลายดอก
ป๋าคนส้มหาพันคนละครับ
ปาหน้าตัวนี้
หาพันนี้ครับตามมา
จุดผู้ฉลองให้เด้อ
ไปไปไปจุดไปจุด
พี่น้องครับบอสบอกเลยนะครับเด้อบอสบอกไปแล้วครับบอกไปแล้วครับ
ผู้ใดสิผูกต่อบ้านเนี่ยเอามามามา
อืม
คุณป๋าสุดยอด คุณป๋าสุดยอดพี่สา
ป๋าสุดยอด
ป๋าสุดยอดคุณพวกเนี้ย
ฟ้าแล้วจะไปกักแล้ว
ไว้ไว้ให้เขาเข้าห้องหอก็จังจูดผู้ส่วนตัว
คุณป๋าสุดยอดคุณป๋าอันนี้อาจารย์เพชร
เออมามาอาจารย์มามามาอะพิธีมงคลสมรสนะครับผม
หาพันแล้วครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจ ตัวแทนอาจารย์นักดนตรีนะครับ
โอ้ดีใจซื่นมื่นซื่นมื่นอยู่
ซื่นมื่นซื่นมื่น
แม่น
เอามันเป็นแบบงานแต่งคนจนของแท้เลยนั่นนี่
นี่แหละเขาเรียกงานแต่งคนจน
ซอยกันแซ่แล้วพี่น้องให้มันออกโทรทัศน์
ครับซอยกันแค่ไหน
แต่ข่อยเฮ็ดซ้ำนี่ข่อยก็ดีใจเด้อ
ขอเบิ่งเลขบัญชีนะจ้าเพิ่นสิเพิ่นสิซอยครับใช้ใบเลขบัญชีมานะ
แต่ช่องนี้ก็เลือกกินเลย
เพิ่นสิโอนผูกแขน
เพิ่นโอนผู้แข็งใช้มาเลขบัญชีใส่หนู
เขียนเขียนใส่คุณเนี่ยเขียนใส่ใต้ป้าย
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่น้อง
เขียนใส่ใต้ป้าย
มื้อนี้เป็นมื้อความรักเฮ็ดหยังก็อย่าเฮ็ดหยังไร
พี่น้องอย่าว่านะครับด้วยนะครับเพิ่นขอบัตร
เด้อ
ป้าดผู้อันแต่งงานแสนวันวาเลนไทน์พุ่นติเด้อเนี่ย
อ้าวเพิ่งหู้บ่เดียวนี่
ไม่ธรรมดา
ผู้ใดมีกับปักนะครับนี่ครับ
เหลียแม่มันสวัสดีแต่ง
โอ้ยผมก็บ่อยากเข้าได้พี่น้อง
มาแต่แม่ไอ้เบิร์ด
ใจหลาย
นักวัด
มันเป็นครูซ่อน
ผูกแขนซื่อๆก็ได้ตัวเป็นผูกไฟผูกหยังก็ได้
แมนแมน
โอเคบ่ครับเนาะคำโอเคละกดหนึงนะครับ
หาหน้าที่เดี๋ยวพี่น้องเฮาสิเคียงเศร้า
แมนแมนครับก็จะได้เขาแมวล่าต่อเอาขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับ ผม อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนหักแพงกันเด้อหักแพงกันเด้อบ่าวนัดเด้อครับ
ขอบคุณครับ
เด้อเอา
สมกับ
ผมมี
ขอให้มีความสุขหลายๆครับ
สมกับพี่กับน้องเพิ่นมาผูก
พอกันไหมพอกันไหมอยู่ดีมีแห้งครับ
อ่ะตองอูถือเอาแขนเจ้าสาวเจ้าบ่าวเข้าห้อง
เข้าห้องเข้าห้องเอาส่งเข้าห้อง เอาส่งเข้าห้องหอ
เด้ออย่าค้างไปไกลเด้อ
เอานี่เข้าห้องน้ำลูกเอานี่เข้าห้องน้ำ
แต่ละผู้ที่จูดผู้
เอาแต่งเอาบ้านนัดอันนี้ถือเอา
ไปไปส่งห้องเข้าห้องหอ
เข้าห้องหอไปอีล่าค่อยๆใส่ห้องหอเอามาคือหูหนูเลย
เดี๋ยวก็เจ้าว่าพวกลูกเออพ่อแม่นั่นตองกูก็เจ้าว่าจะเห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวหอมแก้มกันบ่
โอ้
ยเรื่องได้นั่น
เออมานั่งนี่มานั่งนี่
บ่ทันได้หอมกันอยู่
แล้วบ่หอมไอ้ FC
อืมเอาเอา
เอาจัดมีเวดดิ้งไว้อย่างดีเพีย
พันสองร้อยคนเลยนะ
เอาหอมหอมหอม
หอมหอมเออ
โอ้ยพี่น้องเจ้าสาวหอมขึ้นนะจ้า
จะสาวหอมขึ้นนะจ้า
เออ
โอ้ถ้าพูดจูดพูดแล้ว
จูดแล้วหุ่น
โอ้ยพอดีเลยพอดีเลยครับ พอดีเลยพอดีเลย
นี่คือว่าไปเด้อจังซั่น
โอ้ยบ่แม่นผู้บอกผู้บอกผู้ขึ้นเด้อบ่แม่นบอกคนไปเด้อเดี๋ยวนี้
ยังน่ะ
พี่น้องสาวหน่อยห้องฮักกันแข่งกันไม่เนี่ยครับพี่น้องบ่เอาครับ
เอาหมดแล้วนะ
ขึ้นตัวเนาะผู้
โอ้ยเอาเข้าห้องไปเข้าห้องถูกแขนแล้วแล้วโอเคแล้ว
เล่นเลยมาล่ำเล่นเลย
หมอลำเลยเลย ไปเข้าห้องไปดิเข้าห้อง
ห้องเข้าหอส่งเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ส่งเจ้าบ่าวเข้าห้องก่อน
เจ้าบ่าวก็จะสาว
คลิปหน้าคลิปนี้ก็ไว้ส
คลิปนี้
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ฝากกด
มันตัดบ่ได้เลยเออมันมันนี่นี่
แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วน้อง
เลยบ่กล้า
สองอัน
บ่าวนัด
เข้าห้องเด้อบัดนี้เด้อ
ขอบคุณขอบคุณ
นี่ครับห้อง
กิน
นี่ครับห้องหอ
แขนน้ำ
จะเห็นห้องหอไป
เห็นแล้วใส่
กันไหมจ้าผู้ใดห้อง
อันนี้ห้องหอ
หอพี่น้อง
น้องลูกไป
หัวใจเนาะครับสมกับ
ทักทายกันนะครับเด้อ
แล้วก็ขอบคุณแม่สมอน้ำเนาะคุณแม่ขวัญเนาะ
ขอบคุณแม่อสมครับ
ผู้จูดก็จูดไปผู้กินก็กินไป
ผู้ลุกนะครับเด้อขอบคุณปามนาดขอบคุณ
เออ ผู้มีความสุขก็มีความสุขไป
เอา
ที่สำคัญนี่นี่
ที่สำคัญขอบคุณอ่าไอ้การชัยครับ
เออ
ไอ้การชัยไอ้เข็มแล้วก็พระเอกต้นวิมลชัยครับ
เออ
ทุกคนครับ
หักกันแพงกัน
ช่วยสนับสนุนครับครับผมขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณ FC ต่างประเทศต่างแดนและในไทยที่ช่วยเหลือ
เพลงนี้เพลงนี้เพลงหยังจะมีบ่
จ้าโอเคครับพี่น้องพบกันใหม่
อ่ะพอกันไหมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ